มันเป็นที่ที่เหมาะสมกับแมวมากผมบอกเลยดูดิ
เขาน่าจะเขาน่าจะเป็นแรคคูนจริงๆอะหรือว่าหมีวะ
เหมือนบ้านแมวเองอะ มีขาวเหรอ
ไม่ตอนแรกแว็บแรกที่พี่เห็นนะพี่นึกว่าเป็นหมีวอลลีแบร์อะไรเงี้ย
แต่มีข้างบนให้ไปด้วยนะ
เดี๋ยวค่อยไป
กลับก่อนกลับไปหาลิศก่อน
เอ้ยเอ้ยแวะแวะแวะมันมันแบบมันผ่านพอดีแวะแวะขายของก่อน
คุณไปสามที่เลยเหรอ
กดเพลินไปหน่อย
แวะกลางทางด้วยที่หนึ่ง
ช่างมันเดี๋ยวมันเดี๋ยว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันไม่มีอะไรเดี๋ยวมันก็ไปต่อเองอะเอ้าทุกคน
ตองนี่น้องนี่น้องน้องเพ่ง
พี่รู้แล้วว่าเราควรจะรับผิดชอบตัวละครที่เราพากย์เสียง
แน่ง <laughs>
<laughs> คนละสองตัวไงตอนเนี้ย
มันเป็นความตัวละครที่เราว่าเสร็จ
โอ้ความมีความปรารถนาสำหรับสิ่งนี้
แต่โมว่ามันมันมันก็ตอนนี้ไม่ว่ามีอะไรแล้ว เฮ้ยนี่นี่นี่
เนี่ยมาถึงแล้ว
ข้าต้องการอย่างอื่นอ่ะ ไม่มีอย่างอื่นให้หรอก ลองขายนี่ดิ นี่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  ไอ้ข้างล่างข้างล่าง
ไหนเนี่ยเหรอ
อ๋อห้าร้อยโอ้โหไม่ไม่นึกว่าเยอะ
แต่อันเนี้ยได้พันสี่
ใครเอาบ่นอะไรอ่ะ
อันเนี้ยมันได้พันสี่พี่ไม่อยากขาย
ขายทิ้งไปเถอะเขาบอก
ขายจริงเหรอ
ก็หน้านี้มัน มันก็น่าขายอยู่นะ โอ้โหรวยรวยอ่ะรวยอ่ะ
มีหมื่นหนึ่งละ นี่คืออะไรเนี่ย
ใส่อะ หอยไง
คุณจะขายนี้ด้วยไหมพันห้า
เอาหนึ่งเอาหนึ่ง
สามพันห้า
คน หนึ่งมาขอดู quest ก่อนดิ
สองพันเจ็ด
มาขอดู quest ก่อน quest งูเขาบอก citrine amethyst diamond hematite opal
นี่ไงอเมทิสนี่ไง โอปอมีแล้ว
amethyst แล้วก็ diamond
ให้อัญมณีทั้งสามกับซัมเมอร์ ก็ครบอ่ะนี่ อันไหนก็ได้สามอันเหรอ
อะไรก็ได้ นี่ไงเรามี amethyst มี diamond แล้วก็มี opal ไง
ใช่
นี่ แล้วก็ไปหน้า ไอ้สีไอ้นี่มันคืออะไรอ่ะไอ้สีเหลืองอ่ะ
นี่เหรอ
อ๋อ
โอปอ หินแห่งความหลงไหลและความรักที่แผดเผาศิลาแห่งความเย้ายวนซึ่งสะท้อนความปรารถนาอันร้อนแรงและปลดปล่อยการยับยั้ง แต่ก็รักษาอารมณ์ได้เช่นกัน ในบริบทอื่นๆโอปอลยังทำให้เกิดความภักดีและความซื่อสัตย์อีกด้วย
โอปอ เอาว่ะ แล้วก็
ไดมอนด์ไป อย่าบอกนะว่าเจอเพชรเนื้อเชื่อเลย ยอดเยี่ยมมาก หินมหัศจรรย์นี้ดึงดูดความอุดมสมบูรณ์ความแข็งแกร่งและพลัง แต่ยังมีความกล้าหาญและความแข็งแกร่งความคิดสร้างสรรค์จินตนาการและความบริสุทธิ์ด้วย ไม่ต้องพูดถึงความสามัคคี ซื่อสัตย์ไร้เดียงสา ความรู้สึกเคารพตนเองและความรักเพิ่มขึ้น และแน่นอนความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยความรักอันบริสุทธิ์เพชรเลยนะ
มันขนาดนั้นเลยเหรอ ทีนี้กูขายทิ้งแม่งเลย
อันที่จริงเพชรเชื่อกันว่าเติมเต็มช่องว่างในตัวเองและความบริสุทธิ์แห่งรัก
รวยด้วย กูรวยเลยอะกูขายอะกูเอามาให้มึงไง
อเมทริสช่างยอดเยี่ยมจริงๆ ไม่ดีใจเท่า diamond เลยเว้ยอเมทิสคือหินบำบัด รู้ไหม ความเจ็บปวด ปัญหาทางอารมณ์ ฝันร้าย และความทุกข์อื่นๆ สามารถรักษาให้หายขาดโดยพลังของอเมทริส มันทำให้จักระสมดุลเช่นกัน โดยเฉพาะจักระมงกุฎอะไรอะ สหรา
สหะ
สหราละ สหสลาละ นี่มันก็มันก็มันก็บอกอยู่ไหมอะมันก็แปลให้อยู่
<laughs> สหสละ สหสลาละ
ครบแล้วไงต่อ
ก็ก็ครบอะ <laughs> ก็ครบแล้วอะเด็กผู้ชายมักจะแอบมองข้า ข้าเคยชอบโทนี่ลูกชายของช่างตัดผมอะ
<laughs>
เขาค่อนข้างรวยแล้วก็มีรถเปิดประทุนสีแดง
โทนี่สตาร์ค
อืมหรือแม้แต่อันแชมสกี้อันแชมสกี้เอาเขามีก้นที่สวยที่สุดแต่จิโอวานนี่อ่าจิโอวานนี่ไม่ว่าเขาจะทำอะไรเกิดอะไรขึ้นเขาทำให้ข้าเทมได้เสมอเลยแหละตาของเขาดูเหมือนดาวตกผมของเขาไม่กลิ่นเหมือนน้ำค้างยามเช้าแต่อยู่แค่นี้เถอะการฝันกลางวันไม่ได้ช่วยอะไรเลยมาทำอะไรที่มีประโยชน์กันเถอะโอ้เจอคนข้างรักพืชผลของเจ้าไม่ต้องการน้ำเหรอกูลดไปแล้วเธออย่า
และด้วยอัญมณีชิ้นสุดท้ายนั้น ตู้ยาพื้นฐานของข้าก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ถ้าเจ้าจะเพิ่มโต๊ะหรือแท่นบูชาเล็กๆในห้องทำสมาธิของข้า เจ้าจะสามารถมาชื่นชมได้ตลอดเวลา ข้ารู้สึกขอบคุณจริงๆสำหรับความช่วยเหลือของเจ้า
เฮ้ย
เจ้ามักจะปรากฏตัวอย่างเป็นประกายอยู่เสมอ เป็นสัญญาณของแสงสว่าง สเตลล่า ข้าไม่ได้วางแผนไว้ แต่ข้าคิดว่าข้ามีสิ่งที่สำคัญกว่าที่จะสอนเจ้า แต่บทเรียนต่อไปของเรา ก็เราจะต้องออกจากเรือ ข้าเคยได้ยินเกี่ยวกับจุดที่สวยงามในภูเขาโทรยามะบนหน้าผาที่มองเห็นเส้นขอบฟ้า ข้าคิดว่ามันจะทำให้การเรียนดีขึ้น ข้าพร้อมเสมอ
เอ้ยหมดต้องไปแล้วว่ะ
ฮะ
มันทำให้การเรียนดีขึ้นหมดต้องไปว่ะ
<laughs>
ปะเราลงไปจีบสาวกันก่อนเป้า
เอ้ย ไปดิไปดิ มี quest เต็มเลยอ่ะเอ้ยมัน quest มัน bug แน่เลยอ่ะของเกวนอ่ะ คุณลองสังเกตดิ story เกวนมันไม่มีอะไรเลยนะเนี่ย
ถึงแล้ว
ช่างเป็นสถานที่ที่สวยงามและแปลกตาจริงๆและวิวก็สวยสุดๆจริงไหม มันจะสมบูรณ์แบบ
อืม
ข้าเห็นแหลมเล็กๆขึ้นไปบนหน้าผาตรงนั้นไปเรื่อยๆแล้วเจอกันข้าจะขึ้นยังไงเนี่ยไม่ต้องห่วงข้าแน่ใจว่าข้าจะจัดการได้
เพราะว่าไอ้ที่เราผ่านผ่านถ้ำแล้วขึ้นไปข้างบน
อ๋อ โอเค แต่เรา
อะอะอะไรนะ จะสร้างบ้าน สำหรับ ข้าเหรอ
ก็ต้องไปแล้วเปล่าสร้างให้แล้วอะ
ไม่ควรทำจริงๆ แต่พอสร้างไปแล้ว ก็คิดว่ามันคงเป็นการเสียมารยาทที่ข้าไม่เข้าไปอ่ะ ขขอบคุณมากนะ
ไป
สุดยอด สุดยอดจริงๆไปเราไปหาเราไปเราไปงูก่อนเราไปงูก่อนเราไปคุยก่อน
เอาไป quest งูก่อน
เราค่อย เราค่อยกลับไป
ลูกเรือเราเต็มละตอนเนี้ย
เต็มอ่ะ
โอ้มหัศจรรย์
เต็มสุดอ่ะ
เกมมหัศจรรย์เกมมันดีมากเลยอะ
เร็ว ดีดีสุดๆอ่ะ
เอาเข้ายังไงอ๋อ เล็งไม่ถูก ตึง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 อยากเก็บ achievement เลยอะ
สุดๆอ่ะ
แบบว่าเล่นจบแล้วอะแล้วก็เอามาเล่นในไลฟ์อะกับโมโนวันไหนว่าง
น่ารัก ดีดี เรื่อยๆอ่ะ นี่ไง อุ้ย
ๆข้าไม่ได้สูญเสียสัมผัสของข้าใช่ไหมนี่เหรอหินเรียนเก่ง ข้าอาจจะแก่แล้ว <laughs> แต่ข้ายังมีเคล็ดลับอยู่บ้าง และการเอาชนะน้องๆในการแข่งขันปีนเขาเป็นความสามารถพิเศษของข้ามาโดยตลอด แต่พอแค่นี้เรามาโฟกัสกันที่เรื่องตรงหน้ากันดีกว่า บทเรียนนี้อย่างที่เจ้าอาจเดาได้จะพิเศษหน่อย จนถึงตอนนี้เรามุ่งเน้นการดูแลพืชและพืชผลอย่างเหมาะสม ตอนนี้ข้าคิดว่าถึงเวลาที่จะต้องใส่ใจการดูแลจิตใจอย่างเหมาะสมแล้ว แสงแดดและดนตรีเป็นเครื่องมือจากอดีต เครื่องมือของเราคือการทำสมาธิ นั่นคือสาเหตุที่ข้าจะพาเจ้ามาที่นี่โดยเฉพาะ เห็นก้อนหินนี้ไหม มันไม่ได้ถูกนำมาวางเฉยๆ
อ๋อ
พลังวิญญาณอันทรงพลังไหลผ่านพื้นที่ ข้ารู้มันอาจจะดูแปลก ลึกลับ แต่ว่ามันทำให้มีอารมณ์ขัน ก่อนอื่นเลย
อุ้ยนั่งสมาธิเลยเหรอ
นั่งข้างข้าแบบนี้ เอาแหละ ตาเจ้าแล้ว ทำไง เฮ้ย เฮ้ย
น่ารักว่ะโอ้โหไปทำปกแม่งเลยน่ารักเกิน
สเตล่าการทำสมาธิเป็นเรื่องของความสมบูรณ์ ความสมบูรณ์และเป็นหนึ่งเดียวกัน สามเณรจำนวนมากเชื่ออย่างผิดๆสามเณร <laughs> สามเณรจำนวนมากเชื่ออย่างผิดๆว่าการทำสมาธิคือการแสวงหาจิตที่ว่าง แต่จิตไม่ว่างสเตล่า มันเป็นสัตว์อำมหิตและไม่เชื่อฟัง ใช้ความรุนแรงและเอาใจใส่ รักและทำลายล้างเกลียด อยากรู้อยากเห็นกลัวความคิดที่หลุดลุ่ย เหมือนมังกรมันควบคุมไม่ได้ ต้องควบคุมมันให้ได้ งงง
เอ้ยเอ้ยโอ้โห ยังสวยอย่าแคปเลย
พ่อของข้าก็อาศัยอยู่กับสิ่งมีชีวิตนี้ด้วยแต่บางทีอาจจะเป็นอย่างอื่นก็ได้
ทำไมต้องลุกมาพูดวะ
<laughs> เขาเลือกที่นี่ไงเขาก็พูดแบบไม่รู้ก็ได้เนี่ยเขาเลือกที่จะสู้กับมันพยายามจัดการมันด้วยความหนักแน่น และเขาเห็นลางดีเลยไม่ได้ใช้ความรุนแรง ส่วนใหญ่คือการเงียบ และเราคิดว่า ความว่างเปล่าเป็นวิธีการแก้ปัญหา
แล้วเราอย่างนิ่งอ่ะแล้วแบบอย่างสมาธิอ่ะ
แต่มังกรไม่ย่อท้อการต่อสู้นั้นทำให้พ่อเสียสติ จะมีอะไรอ่ะ
อ๋อ
ปล่อยใจให้ล่องลอยไปสเตล่าเบาๆเรากับลูกแมวขี้กลัวแต่น่ารักแบบตรงแมวนั่งสมาธิด้วยเนี่ยแหละ ปล่อยให้มันได้กินหญ้า ปล่อยให้มันสังเกตเห็นลมที่พัดผ่านผมของเจ้าความร้อนที่แผ่ออกมาจากหินที่อยู่ข้างหลังเจ้า คลื่นที่กระทบเป็นจังหวะ ให้วิญญาณของเจ้าแทรกซึมทุกสิ่งไม่ใช่เพื่อทำให้เป็นของเจ้าแต่เพื่อทำให้ตัวเองเป็นของพวกเขา <laughs> เป็นหนึ่งเดียวกับทั้งหมด และต่อไป และเป็นต่อไป เฮ้ย เฮ้ย เราบรรลุเหรอ
มันรู้เลย
อย่าบอกว่า
เราแบบ
เอ้าแล้วไปไหนแล้ว
ดำมืดตื้อตื่อเลยอ่ะ มีสาวรออยู่นะเว้ย
นี่เราทำอะไรอะสมาธิเฉยเหรอ นึกว่าเราจะแบบเข้าถึงสัจธรรมชีวิต
ปลดล็อก skill ใหม่อะไรเงี้ยไม่มีเหรอ่ะ
เราเข้าถึงสัจธรรมชีวิตแล้วเหรอ
โอ้ย ขาขา มาแล้ว เนี่ยสัจธรรมแกะ
ที่ว่าเกมเอ้ย ให้อาหารยัง ต้องให้อะไรอะ
แล้วก็ให้มันวิ่งมา
ไปไปไปเรือกับเรา เอ้าแล้วอีกตัวหนึ่งอะมีสองตัวไม่ใช่เหรอ
เขาหายไปไหนตัวหนึ่งอะ น้องเอาไปแล้วเหรอสมมติวิ่งไปดูฝั่งรถเลย ไม่ได้กลับเรือสักทีเลย
ไปดิไป
หมดแล้วนี่ทางตัน
เอ้าแล้วหายไปไหนตัวหนึ่งอะ
เบิร์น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 เบิร์
เป็นเกมหน้าแบบว่าเล่นจบแล้วน่ากลับมาเก็บ achievement มาก
น
เพราะว่ามันมันจะเป็นการที่แบบเราเราจะได้เห็นทุกอย่างของเกมอะเกือบทุกอย่าง
ไป let's go นี่ไงอีกตัวหนึง อยู่นี่เองเอาไปคนไม่เจ็บวะ
อยู่นี่เอง ดูเหมือนว่าบทเรียนของข้าจะมีอิทธิพลมากทีเดียว เจ้าอยู่ที่นั่นหลายชั่วโมง ข้าต้องยืดแข้งยืดขาของข้าในบางครั้ง เจ้ากำลังพูดถึงอะไร นิมิต แน่นอน เจ้าคือผู้นำทางวิญญาณ พลังงานลึกลับของโลกนี้จะส่งผลกระทบต่อเจ้าไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ข้าแน่ใจว่ายังมีที่อื่นๆที่มีพลังเช่นนี้ หากเจ้าพบพวกเขาอย่าลืมใช้เวลาในการนั่งสมาธิ บางทีมันอาจทำให้เห็นนิมิตชัดขึ้น เจ้ารู้ไหม สเตล่า ในขณะที่เจ้าอยู่บนนั้น ข้าพยายามคิดบางอย่าง ข้าต้องการเตรียมตัวสำหรับบทเรียนถัดไป ยังมีอะไรให้สอนอีกมาก แต่ข้าคิดไม่ออก ข้าไม่สบายใจเลย ข้าก็เช่นกัน มีนิมิตของขวัญจากจักรวาล มันคือมังกรสเตล่า ข้ารู้สึกว่าข้าคืบคลานเข้าอ่าเขาคืบคลานเข้ามาหาข้าช้าๆ ข้าคิดว่าข้ามีจุดประสงค์ที่ยิ่งใหญ่ที่ต้องทำก่อนที่เขาจะกลืนข้าเข้าไปทั้งตัว แต่ตอนนี้ข้ารู้แล้วว่ามังกรไม่ได้คืบคลานเข้ามาเลย ข้าตามเขาตามข้ามาระยะหนึ่งแล้ว การเพิกเฉยจะไม่ช่วยอะไรข้า ไปกันเลยไหม ไปไหน
ขึ้นเรือ
หมดแล้วเหรอ quest quest เสร็จแล้ว ไปพวกเรา
เย่จบแล้ว
มาเร็ว เอา
กลับมาเร็วจัง ข้ามีความสุขเสมอที่ได้พบเจ้า แต่อย่าปล่อยให้ข้าล้างเจ้าไว้จากการผจญภัยของเจ้าเลยนะ แกะแกะแกะหมายถึงว่า <laughs> ข้อแกะ เอาไปดูตัวก่อนไปดูตัวก่อน
เอาทุกคนนักเรียนไม่มาเหรอ
ไม่เพิ่งเช้าเปล่าปงปงเปล่าปงปงหน่อยปะ
ปงปงให้ทุกคนมาต้อนรับ
ปองปอง
อ้าวทำไมไม่มีเสียงปงปง
อ่ะหายไปเฉยเลย
มาเร็วเกวน ทุกคนเขามารอกันหมดแล้ว
เร็วมาเร็วมาดูมาดูหน้าคนมาดูหน้าคนใหม่เร็วเร็วเร็ว
ตอนนี้เรามี หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าคนแล้วเหรอเนี่ย เอาเกวนอ่ะ
ว้าว เคนกำลังเดินมากำลังเดินมา เคนโคตรจีเลยวะ นี่คืออะไรอ่ะ โอ้พิธีเล็กๆน้อยๆเหรอ เอาล่ะข้าพยายามทำให้ดีที่สุด เฮ้ย
ตุน
หนูเหรอ
ตุนว่าตุนไม่ตุนก็หนูอ่ะ
เฮ้ย น่าสนุกจริงๆ นุ่มราวกับวัฟเฟิลและอบอุ่นราวกับพาย <laughs> ข้ารู้สึกอ่อนเยาว์อีกครั้ง ขอบคุณมากที่พบข้าเด็กน้อย ไม่ต้องเป็นห่วงข้าแล้ว ข้าจะหาทางไปเองให้ได้ เฮ้ย
นี่ไงเขาให้ข้าผ่านทางมาจริงด้วยก็ครบแหละทุกคนให้ข้าผ่านทางมาหมดแล้วโอ้โห
เจ้ามาแล้วอุ้ยโอ้โหสรรพสัตว์จัดสวนสัตว์เหรอซูเหรอ โอ้ยดูดิ
เฮ้ย ไอ้หนูเหรอ ไม่
เม่นวะ
ไม่ใช่ตุ่นเหรอ
หนูตุนตัวอะไรวะเนี่ย
หนูแหละเจ้ามาแล้ว
มาแล้วอ่ะ กอดก่อนเลย น่ารักกันเนี่ยโถนึกว่าจะมีหมี
อ่ะ
ไม่ใช่
อาจจะมีก็ได้นะหมีอะ
นั่น อ่ะ ขอบคุณ ว้าวตัวอะไรอ่ะ
อลิส
บอกได้ไหม ไม่บอกอ่ะ
มีบ้านที่ดีเพลิดเพลินกับการแสดงความสามารถของอาตุยเขาชอบอาตุย
ชอบอาตูนว่ะเย็นเย่
อยู่ง่ายอย่างเงี้ย
<laughs> อ่ะเอา
เอาเอามีคุยต่อเหรอ
เจ้ามาแล้ว ดูนั่นสิสเตลล่า แกตัวน้อยตัวนี้ต้องการมากับเรา แค่คิดว่ามันไม่ชอบเพื่อนใหม่ของมันสักเท่าไหร่อ่ะ ไม่ต้องห่วง เราจะต้องดูแลเจ้าอย่างดี ก่อนอื่น คนทั้งหมดนี่มันดูไม่ค่อยสบายใช่ไหม และ ไม่เราอยู่บนเรือ มันเหมือนนิทานเรื่องฝูงแกะที่ตกเรือ เราไม่สามารถปล่อยให้มันเกิดขึ้นได้ เอาเลย สเตลล่า ตัดขนแกะจากด้านหลัง เพื่อสิ่งที่ดีที่สุด
ไปไหนล่ะพอจะ
เฮ้ย เลย <laughs> หน้าแกะดิ เฮ้ย เฮ้ย
อุ้ยเอาแล้วทำไมได้กุญแจด้วยอ่ะคีย์เมาส์
<laughs>
อันนี้บ้าเอ้ยบ้านนี่นี่นี่
โทยามะเฮา เอ้า
เอ้ยคุณคุณลองมาตัดดิ
เอากลับเข้าบ้านเลยเนี่ย
คุณลองมาตัดดิ
เอ้ยเอ้ยเออเออเออมาอยากลองเหมือนกัน
มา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  ดูดิเป็นไง
ชึบ
ทำไมมันไม่มีเสียงเอฟเฟกต์วะ
ชึบชึบ เอามันตัดเองแมวไม่ได้ทำอะไรเลย
เอ้ยเสียงมันหาย
กลับกลับเลย กลับเลย กลับเลย
นั่งสมาธิแล้วเสียงหายเสียงไอ้เนี่ย
สมาธิยังไงวะเนี่ย
มีแต่เสียงดนตรีอ่ะ
เป็นสมาธิที่เยี่ยมมาก
เนี่ย
เฮ้ย
อ่ะเดี๋ยว
เอ้ยเดี๋ยวนะ แล้วเสียงไหมเสียงไหม อ่ะ ดังๆ
เอ้า
เอ้า ไอ้
แต่แต่แต่รู้สึกมันดังไปหน่อยแป๊บนึงนะ
ไอ้ ไอ้งู ไอ้งูมึงปิดเสียงกูเหรอ ซัมเมอร์ปิดเสียงทำไมอ่ะ
เออโอเคมา
ทำไมซัมเมอร์ต้องมาปิดเสียงกันด้วยอ่ะ
ใช่ไหมมันเป็นหลังจากนั่งสมาธิ <laughs> ไม่รู้ดิ ก็ว่ามันเสียงมันไปไหน
ซัมเมอร์แม่ง ทำให้เราปิดโลกอ่ะ ไม่ใช่เปิดโลกละ
ฝึกสมาธิหรือเปล่าให้เราแบบว่าว่าเรามีสมาธิหรือเปล่าถ้าเราสามารถมีสมาธิเราก็รู้ไง
กุญแจ กุญแจ <laughs> เย้ จะได้ได้ของด้วยเฮ้ยโหรีบปิดจังอะ
เอาไปขายเหรอ
คืออะไรมันคืออะไรมันคืออะไรเมล็ดเชอรี่
เม็ดเชอรี่กับอ๋อก็ไม่ก็ไม่ได้ว้าวขนาด
เซรามิกเอ้ยแต่มันมีเมล็ดเชอรี่เลยนะคุณเมล็ดน่ารัก
โอเคปะ
มัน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  รู้สึกดีขึ้นหรือยัง และปลอดภัยกว่าด้วย กุญแจนั่นแค่คิดว่าข้าทำมันหายอ่ะ แต่มันติดอยู่ในเสื้อโค้ทหนาของเจ้าตลอดเวลา มันช่างดีจริงๆหมายถึงแกะเหรอสำหรับเจ้าสเตลล่าข้ารู้ว่าเจ้าจะพบประโยชน์จากขนแกะทั้งหมดเนี่ย เป็นหนึ่งในวัสดุที่ข้าชอบนะ ข้าเรียกมันสำหรับผ้าห่มของข้าโดยเฉพาะเลย แน่นอนว่าสามีของข้ามันจะคิดว่า พวกมันกระท่อนกระแท่น เอ้า มีสามีแล้วเหรอ เขาเป็นคนขี้บ่น อย่างไรก็ตามขนแกะจะงอกอย่างรวดเร็ว แต่ถ้าได้รับอาหารที่ดี แล้วพวกเขาดูเหมือนจะมีความอยากอาหารค่อนข้างมากด้วย ข้าแนะนำให้เจ้าให้อาหารเขาอย่างสม่ำเสมอนะ ไม่ฉะนั้นเขาอาจจะเข้าไปในสวนของเจ้าและทำลายพืชผลของเจ้าได้ ข้าคิดว่าการสร้างคอกแกะจะช่วยให้เขาอยู่กับที่ เจ้าน่าจะทำอย่างนั้นโดยเร็วที่สุด เพื่อประโยชน์ของแกะแล้วก็พืชผลของเจ้าด้วย เฮ้ย
อ่าถ้าไม่ให้อาหารแกก็แกไม่จะทำลายสวนเราเหรอ
แกแม่งกวนตีนที่หายเลยมึงไม่ให้อาหารกูเหรอมึงก็ไม่ต้องกิน
เอ้ย เจ้าลืมเกี่ยวกับห้องครัวหรือเปล่า <laughs> ไม่ทำ quest เขาสักที
สร้างแม่งเลยไหน
สร้างได้เลยเหรอ
คอกแกะเอ้ยโอ๊กแพงคุณ
แป๊บนึงนะ โอ๊กแพงใช่ไหมอ่า
ไปดู ผมขอดูอันนี้นะ
ก็พี่ก็คิดเหมือนโมโนอะว่ามันนี่ไง
อันนี้ละ
ได้ผ้าแน่ๆหรือเปล่าหรือไม่ใช่ไม่ดิขนแกะเขาเอาไปทำเป็นไหมพรม แล้วไหมพรมก็เอาไปถักเป็นผ้าได้หรือเปล่าเนี่ยไหมพรม
เออก็ไม่เห็นจะต่างกันตรงไหน
มันทำผ้ายังไงวะ ยังไม่รู้อ่ะ
น่าจะหลังจากนี้เหรอ
เดี๋ยวก็รู้เองอะ
จะปีนบันไดน่ารักมากเลยอ่ะ
อันนี้ใช่ไหมไม้ธรรมดาใช่ไหม
แม่เสือสาว โอ๊กว่ะโอ๊กแพงว่ะ
โอ๊กเหรอ
อืม ไม่เป็นไรมาดูให้ <laughs> โอ๊กโอ๊ก เฮ้ยเซียนเกินอ่ะ
ไม่เซียนเท่าไหร่อ่ะพอได้ ไม่เซียนละ
โอ้ยอ่อนเกินอ่ะ
โอ้ยเกือบเกินอ่ะ
โอ้ยเกือบเซียนเกินอ่ะ เฮ้ยเซียนเกินอ่ะเก่งอ่ะ เฮ้ยเวอร์ไปแล้วอันเนี้ย
เอ้ย อ้าว พอยังนะมันขาดอีกวะ
เอาดัดพอแล้วแหละ
เอาพอแล้วก็ได้ น่าจะพอละ มันเล็กจังเลยก็แกะว้าว
พอดีเป๊ะเลยนะ เอาไป
เอาดิ
แล้วมีอย่างอื่นไหมส่วนผลไม้
โอ้น่าอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
พื้นที่เพาะปลูก
นี่ไงกังหันลมแล้วก็สวนผลไม้ที่เรายังไม่ทำ
แป้งอลูมิเนียม ingot what the fuck แล้วก็ของใครอ่ะ
พี่ว่ารอบหน้าเราไป
เราต้องไปทำ quest ของเกวนแล้วล่ะ
เกวนไหมพี่ว่ารู้สึกเกวนมันไม่ไม่เคลื่อนไหวเลย
เราต้องไปไปทำ quest รักแรกเราแล้วคุณ
เราเคยซื้อแล้วอ่ะแต่เดี๋ยวต้องไปลองอีกรอบนึงอ่ะ
เฮ้ยเขากินอะไรอ่ะเขาชอบอะไรอ่ะอาหารอะไร
ลองดูดิ
กลิ่นนี้แรงมากแค่แน่ใจว่าสิ่งนี้กินได้อ่ะ แค่ไม่คิดว่ามันกินมันได้นะ อาหารนี้ถ้าไม่ชินก็ไม่อร่อยแน่ๆเลย ก็เก่งว่าจะไม่เหมาะกับข้าในวัยเนี้ย
อะไรอะผลไม้เหรอคุณเอาอะไรให้เขาเมื่อกี้
อันนี้เอาผักยางก็ได้ขอบคุณเขาเริ่มหิวมากแหละเมื่อกี้ให้หอยอ่ะ หอยย่าง กินแรงจริงอ่ะ
เอาให้เอาตัวนี้ไม่มาอยู่ล่ะ
Let's go อะไรของมึงเนี่ย โอ้โคตรแคบเลยมันข้อแกะจริงมะเนี่ย
หรือว่าสำหรับตัวเดียววะ หรือเราต้องสร้างคอกเพิ่มมะ
จริงมะเนี่ยบ้าไม่ด่าไม่น่าใช่
น่าน่าใช่นะลองดูไหมอ่ะ ถ้าไม่ใช่ก็ลบที
น่าใช่ น่าใช่น่าใช่ คุณไปโอ๊กแพงต่อเลยให้ได้ใช่อ่ะ อีกหน้าหนึ่งนะเนี่ยขวาขวา เนี่ยน่าใช่น่าใช่
ก็สร้างไม่ได้นี่หว่า
กันแลกกัน โอ้ยสามสิบสองเลยคุณมันมันแพงขึ้นมาจากตอนแรกสิบหกอ่ะ เนี่ย
ใช่เหรอ
เออ
โคตรแพง
แสดงว่ามันแค่ไม่อยู่เองไอตัวเนี้ยมันกวนตีน
ใช่เหรอข้อหนึ่งมันอยู่ได้ตัวเดียวเอ้ย สองตัวได้เหรอ
ผมคิดว่าน่าจะได้ที่ก็เหลืออยู่นะ นอนคนเดียวอิ่มว่ะ ไป ตกปลาก่อน โห
ค่อยๆเลยโอ้ยข้อความในขวด
ข้อความในขวด โอ้โหเจอเลยไง ไหนดูสิ ช่วยข้าด้วยข้าหลงทางในทะเลบอกว่าขวดนี้จะถึงเพื่อนของเจ้า นี่คือตำแหน่งของข้าบนแผนที่ห้าสิบแปด ลบสิบเอ็ด ไหนดูดิห้าสิบแปดลบสิบเอ็ดมันตรงไหนวะ ไกลปะ อะไรอะคิคาริชิมะ เอ้ยห้าสิบแปดห้าสิบแปด
ห้าสิบแปด
ลบปะตอนแรกมันลบปะวะ
ห้าสิบแปดลบสิบเอ็ดไม่หรอ
โอเค
ห้าสิบแปดแล้วก็ลบสิบเอ็ดป่ะ นี่มันยังไม่ลบเลย
อ๋อโอเคเอ้ยเอ้ยแล้วกูเดินทางเลยเหรอเดี๋ยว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  เรายกเลิกไงโอเค
ลองดูอีกรอบไหมอ่ะ
อ่าได้ ห้าสิบแปดลบสิบเอ็ดเฮ้ยทำไมคนจำความจำดีจังอะ
ห้า ห้าสิบแปดลบสิบเอ็ดเอา
สมองโอปลาท้องปลาทอง
แล้วก็ต้องลบอ่ะ ก็น่าจะต้องลงป่ะ อ่านี่ไง แล้วก็
โอ้เอ้ยเดี๋ยวกูมาอีกแล้ว
มันมาไม่ได้ไม่ใช่เหรอ เราจะไปเราก็ค่อยไปอ่ะ
จะไปเลยเหรอไม่ไปยกเลิกไงวะ ไม่ใช่ กด อี สามทำไม โอเค เรามาเราไอ้นี่ไว้ก่อนได้ปะ
เราไปรอบหน้าเราไปรอบหน้ามันมาไม่ได้ดิ
กด R ไว้ก่อน กด R ไว้ก่อนได้ปะ
ไม่ได้หรอเราเราจะไปเราค่อยนึกแล้วเราก็ค่อยไปก็ได้
มันมีใบอยู่แล้วดิใช่ปะ
อืมเอ้ยเผลอๆไปไม่ได้ด้วยมั้งเนี่ย ไม่รู้ว่าเส้นเส้นแบ่งมัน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 ระยะไหนด้วย
มันพอดีป่าวะ
ใช่ต้องต้องลุ้นอ่ะ
โอเค
ไปพอละ วันนี้
let's go เข้านอนกันเถอะ